ตอนที่ 47 เด็กแก้มป่องในความทรงจำ พี่โต้ง จับเราให้ได้สิ เสียงเล็กๆ นั้นยังคงก้องอยู่ในหูของโต้งในวัยเด็ก วันนี้พ่อกับแม่ต้องเข้าไปคุยธุระสำคัญกับผู้ใหญ่บ้าน และนั่นคือโอกาสทองของเขา วันนี้เขาจะต้องรู้ชื่อของเด็กแก้มป่องคนนั้นให้ได้ โต้งตะโกนบอกพ่อกับแม่ก่อนจะวิ่งไปยังสถานที่แห่งความทรงจำของเขาทันที เขาวิ่งตรงไปยังลานหินกว้างริมลำธารเป็นที่แรก หัวใจเต้นระรัวด้วยความคาดหวัง โต้งกวาดสายตามองไปทั่วโขดหินน้อยใหญ่ที่เคยเป็นสนามเด็กเล่นของพวกเขา ภาพของเด็กชายแก้มป่องที่หัวเราะคิกคักขณะกระโดดข้ามก้อนหินฉายชัดขึ้นมาในความทรงจำ วันนี้พี่จะจับให้ได้แน่ แล้วจะถามชื่อเราให้ได้เลย โต้งพึมพำกับตัวเอง แต่ลานหินกลับพบเพียงความว่างเปล่า มีเพียงละอองน้ำเย็นๆ ที่กระเซ็นมาสัมผัสใบหน้า แต่โต้งยังไม่ละความพยายาม เขาเดินลัดเลาะไปตามริมธาร มุ่งหน้าไปยังต้นไม้ใหญ่ ที่นี่คือฐานทัพลับของพวกเขาสองคน โต้งมุดตัวเข้าไปใต้โพรงรากไม้ที่กว้างพอให้เด็กสองคนเข้าไปนั่งซ่อนตัวได้ ตรงนี้ไม่มีใครหาเราเจอใช่ไหมพี่ เขาจำได้ดีถึงแววตาเป็นประกายที่ถามเขาในวันนั้น ใช่ ไม่มีใครหาเจอ แต่ทำไมวันนี้พี่หาเราไม่เจอล่ะ